โหดเอ่ยโหดร้ายทำลายชาติ พังวินาศสันตโร โอทินทาน เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งกายบางวายปราณ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการ ตามรอยพระยาตากไปกู้ชาติ เป็นเรื่องราวในอดีตที่ผมได้เรียบเรียงขึ้นไว้และนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในรูปแบบของการ เล่าไปคนเดียวนะครับไม่ใช่การแสดง กระผมขอบคุณครูชินกรไกรราชศิลปินแห่งชาติที่ได้ทำเพลงไว้ให้ผมซึ่งเป็นเพลงที่ผมนำมาใส่เป็นไตเติ้ลหัวรายการและขอบคุณคุณปอกรุงเก่าคลุยละมุนซึ่งได้ ทำให้ผมได้มีเพลงเป็นเพลง background ประกอบ ฟังเพลินๆไปพร้อมๆกับเสียงเล่าของผมนะครับเรื่องนี้มีอยู่หลายตอนด้วยกันเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ ว่า มันไม่ใช่จงพม่า มันเป็นของไทยลวกกังนี่แหละคุณพระ พระเชง ยิ่งงงมากขึ้น จึงตอบเส้งจัวไปว่า ไหนไหนเส้งจัวลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ไอ้โจรที่ไหนมันมาปล้นเท่าแก่พอจะบอกรูปร่างหน้าตามันได้ไหม อีกซีกหนึ่ง ในกรม และชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าตาก ได้ควบม้าเร็วเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งได้ยินเสียงม้า และคิดว่าอย่างใดต้องเป็นพวกพญาตากแน่นอน ชาวบ้านคนนั้นจึงร้องให้สัญญาณว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงม้าวิ่งเว้ย มาอีกแล้วเว้ย ชาวบ้านที่สอง ร้องต่อกันขึ้นมาทันที ไม่ทันแล้ว มันวิ่งมาโน่นแล้วเว้ย จึงร้องตะโกนออกไป สกัดมันไว้ก่อน ทันทีนั้น เจ้าตาก ก็ควบม้ามาท่ามกลาง ผู้คนของบ้านบางประสร้อย เจ้าตาก จึงบอกกับม้าของเขาว่า เจ้าม้าวิเศษของข้า ข้าลงจากหลังเจ้าแล้ว เจ้าจงวิ่งไปให้พ้นการสกัดกั้นของมันบัดเดี๋ยวนี้ ม้าตัวนั้น ก็ควบแนบหายเข้าป่าไป เหลือแต่พญาตากคนเดียวชาวบ้านคนหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย มันเหาะมาเว้ย เฮ้ย ชาวบ้านที่สองบอกว่า เราไปบอกนายบ้านกันเถอะเร็ว ชาวบ้านอีกคนหนึ่งบอกว่า ข้าไปร้องบอกแล้ว ชาวบ้านคนหนึ่ง ตะโกนบอกนายบ้านนายบ้าน มีชายคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามาในบ้านของเรา ข้าสกัดมันไม่อยู่ ม้ามันวิ่งเร็วราวกับเหาะ ข้าเอาม้าของข้าขับม้ามันแต่ก็ไม่ทัน มันขี่ม้าเก่งมาก นายกล่ำเดินออกมาดู แล้วจ้องหน้าคนที่เข้ามา นายกล่ำถามว่า แค่เอ็งเห็นว่ามันขี่ม้าเร็ว ก็บอกว่ามันเก่งเสียแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ชาวบ้านอีกคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า ก็มันว่องไวจนข้าดักมันไม่ทัน ม้ามันวิ่งราวกับเหาะมาเลยนะนายท่าน นายกล่ำจึงถามว่า แล้วมันรอดมือพวกเอ็งเข้ามาจนถึงลานบ้านข้า มันน่าฟันคอพวกเอ็งทิ้งจริงๆวะ ไม่ได้เรื่องเลยเสียเข้าสุข ชาวบ้านคนหนึ่งจึงตอบว่า แล้วนายบ้านจะให้พวกเราทำเยี่ยงไร จงเร่งว่ามา ข้า จะได้จัดการกับมัน ดูมันมีสง่ามาก มันต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นายบ้าน นายกล่ำ จึงยืดอกหัวเราะขึ้นว่า <laughs> ที่เองว่ามันมีสง่าราศี มันมีสักกี่คนวะ ไอ้ที่เองพร่ำมานี่นะ ชาวบ้านคนหนึ่งยืนยันว่า มันมาคนเดียว นายกล่ำหัวเราะลั่นลงลำคอจนงอหาย แล้วตอบว่า คนเดียว คนเดียวมึงก็หูตาแหกซะแล้ว นายบ้าน จะให้เราทำอย่างไรดีจงบอกพวกเรามาเถอะ นายบ้านอย่าช้า นายกล่ำร้องสั่ง เอามายี่สิบม้า ช้างอีกเจ็ด ล้อมลานบ้านไว้ ล่อให้มันเข้ามาอยู่ตรงกลางลานบ้านข้า อย่าให้มันรอดไปได้ มันรอดไปทางไอ้อีผู้ใด ไอ้อีคนนั้น ตาย ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า โน่นไงนายบ้าน มันมาแล้ว นั่น นายบ้านเห็นไหม มันวนกลับมาอีกแล้วนั่นไง นายกล่ำมองไปทางม้าที่ควบใกล้เข้ามา พลางนึกในใจ ไอ้ใครวะ ทำไมมันองอาจพังอาจนักราวเทวดาควบม้ามังกร อืม มึงจะแน่สักแค่ไหนก็ตามเพลานี้ มึงตกอยู่ในวงล้อมของกูเสียแล้ว ลงจากหลังม้าและยอมให้ข้าจับเสียดีๆ เจ้าตากมองในกล่ำแล้วนึกในใจว่า ไอ้คนนี้เองดอกหรือ ที่เป็นนายบ้าน ที่หาญจะสู้กับข้า ในกล่ำจึงร้องสำทับไปอีกว่า เจ้าจะเป็นใครก็ตาม เจ้าจงวางอาวุธลงบัดเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้าตากนิ่ง เสียงของเจ้า ดูสั่น พร่า ราวกับอยู่ในคิมหันตฤดู เจ้าคงจะกลัวเราสินะนายบ้าน ในกล่ำ ได้ร้องสำทับไปอีกว่า เราให้เจ้าวางอาวุธ และลงจากหลังมามอบตัวกับเราเสียดีๆเราคือนายบ้านบางปลาสร้อย เจ้าตาก จึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเบาๆ และหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มว่า อ๋อ ท่านเองหรือที่เป็นนายบ้านแห่งนี้ ในกล่ำกระชากเสียงตอบว่า ใช่ เรานี่แหละ เจ้าวางอาวุธแล้วลงมามอบตัว หาไม่แล้ว ข้าจะสั่งให้ลูกบ้านของข้าจัดการกับเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ วางอาวุธ เจ้าตาก ตอบด้วยรอยยิ้ม เราไม่มีอาวุธแม้แต่น้อย แล้วส่งแบมือออก นายกล่ำมองสำรวจจนทั่ว และตอบไปด้วยเสียงอันดังว่า ข้าไม่เชื่อ เจ้าตากจึงบอกว่า เชื่อเราเถอะนายกล่ำ เรามาดี เรามาเพื่อขอให้ท่านไปช่วย ร่วมรบกับเรา พม่า มันถล่มกรุงศรีอยุธยาราชธานีของเรา เสียจนป่นปี้ไปแล้ว นายบ้าน นายบ้านจะนิ่งอยู่ใหญ่ กล่ำทวนคำของเจ้าตาก พม่าน่ะหรือ ทำลายกรุงศรีอยุธยาไปแล้ว เออ ข้าถึงได้เดินทางออกมาจากกรุงศรี หาสมัครพรรคพวก เพื่อจะรวมตัวกันกลับไปกู้บ้านกู้เมืองของเราไง แกเป็นใคร ข้าก็คือพญาตากไง กล่ำหัวเราะ แล้วถามแค่นๆขึ้นว่า แกน่ะหรือ คือพญาตาก เจ้าตากจึงบอกว่า ใช่แล้วนายกล่ำ ข้าคือพญาตาก นายกล่ำจึงเอ่ยถามขึ้นว่า ก็ไหนว่า เจ้ามีพวกมากมายเป็นพัน แล้วนี่เหตุไฉน เจ้าจึงเข้ามาหาข้าคนเดียว เจ้าตากจึงตอบว่า ใช่ ข้ามีพวกเป็นพัน แต่ข้ามาคนเดียว พวกข้าทุกคนที่รออยู่ริมบ้านบางปลาสร้อยของเอ็ง ข้าบอกว่าไม่ต้องมา ข้าขอเข้ามาคนเดียว ข้าไม่มีอาวุธ เพราะข้าเป็นคนไทย ไอ้กล่ำเอ๋ย เอ็งก็เป็นคนไทยมิใช่หรือ ใช่ ข้าเป็นคนไทยเยี่ยงแกนั่นแหละ เจ้าตากจึงตอบว่า ไปกับข้าเถิดไอ้เพื่อนยาก เราไปช่วยกัน รวมกันแล้วกลับไปขับไล่ศัตรูของชาติด้วยกัน นี่กล่ำย้อนถามว่า ศัตรูของเราคือพม่า ศัตรูของเรา ไม่ใช่เจ้า เจ้าไม่ใช่ศัตรูของเรา เจ้าตากจึงบอกว่า ใช่แล้วไอ้กล่ำเอ๋ย ข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้า เจ้าก็ไม่ใช่ศัตรูของข้า ข้าจึงไม่ต้องพกอาวุธ ไม่มีอาวุธไม่มีสมัครพรรคพวก แล้วเข้ามาหาเจ้าอย่างไงล่ะ ในกล่ำนิ่งคิดนิดหนึ่ง แล้วนึกในใจว่า ชายผู้นี้กล้านัก คนที่เป็นศัตรูของข้าคือพม่าต่างหาก เจ้าตากเหมือนรู้ในใจจึงเอ่ยขึ้นว่า ใช่แล้วไอ้กล่ำเอ๋ย เจ้าจงมาช่วยข้าเถิด ว่าพลาง เจ้าตากก็เดินเข้ามาหาในกล่ำขณะที่ในกล่ำ กำอาวุธอยู่ในมือ และมีพวกรายล้อมทั้งช้างม้า เหมือนกับล้อมพระเจ้าตากเอาไว้ แต่เมื่อเจ้าตากเดินเข้ามากลางวงล้อม ในกล่ำเผลอตัวก้มหัว คุกเข่าลงถวายคำนับต่อเจ้าตาก ในกล่ำนึกในใจ เจ้าตาก ทำไมจิตใจเราถึงได้หวั่นไหววูบวาบเหมือนจะเป็นลม เจ้าตาก ท่านเป็นผู้มีบารมีสมเป็นกษัตริย์ชาตินักรบโดยแท้ ข้ายอมแพ้บารมีของท่าน ในกล่ำเอ่ยขึ้นว่า ข้าในบ้านบางประสร้อยขอคารวะท่าน เฮ้ยทุกคน วางอาวุธนั่งลง ถวายบังคมพระเจ้าตากสินบัดเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านบางประสร้อย พร้อมกัน กล่าวคำสรรเสริญขึ้นว่า ขอให้พระเจ้าตากสิน ทรงพระเจริญ ชาวบ้านหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า ข้าว่าแล้ว บุรุษผู้นี้มีสง่า ขี่ม้าราวเหาะได้ ชาวบ้านอีกคน ตอบรับกันว่า นี่ไง ราศีพระเจ้าแผ่นดินองค์ต่อไปของกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านอีกคนพูดเสริมขึ้นว่า นี่แหละ พระเจ้าแผ่นดินที่คนกรุงศรีอยุธยาจะฝากชีวิตไว้ ในกลม ได้กล่าวขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า พวกข้ายินดีและเต็มใจที่จะเดินทางไปกับท่านนับตั้งแต่บัดนี้ ขอให้ท่านได้เข้ามาพักผ่อนในบ้านบางประสร้อยก่อนเถิด แล้วค่อยเดินทางไปยังเมืองระยอง ข้าขอรับรองพระองค์ด้วยชีวิตพระเจ้าค่ะ ในกล่ำ หันกลับมา กล่าวแก่ เจ้าตากว่า ขอเชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ เจ้าตาก ตอบนายกล่ำหมู่บ้านบางประสร้อยว่า ดีแล้วนายกล่ำ ข้าขอบใจ เราจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อต่อกัน ข้ามิได้มีเจตนาจะมาเข่นฆ่าคนไทย หากแต่มุ่งมั่นจะมารวบรวมผู้คน และกลับไป กอบกู้เอากรุงศรีอยุธยาราชธานีของเรา คืนมาให้จงได้ ย้อนกลับไปที่กองทัพของพญาตาก แก้วตาและทิน ได้คุยกันอยู่ถึงเรื่องที่ผ่านมา แก้วตาเอ่ยขึ้นว่า ข้าดีใจนะพี่ทิน ที่พวกบ้านบางปลาสร้อย เข้ากับพวกเรา พี่ทินรู้ไหมว่า ทำไมเจ้าตากถึงมุ่งมั่นจะไปทางหัวเมืองชายทะเล ถิ่นตอบว่า ข้ารู้มาแต่เพียงว่าท่านมีจุดมุ่งหมายจะกลับไปยึดเอากรุงศรีอยุธยาจากพม่า ที่มันเข้ามายึดเอาไว้ แต่ข้าไม่รู้ว่าเพราะอะไรท่านถึงได้มุ่งหน้ามาทางทะเล ทั้งๆที่ถ้าไปถึงเมืองจันทบูร หลวงพี่ชัยท่านก็บอกว่า มันติดทะเล จะกลับกรุงศรีอยุธยาได้ก็ต้องเดินย้อนกลับ ตามทางที่เรามานี่แหละ ทางอื่นหามีหนทางไปกรุงศรีอยุธยาไม่ แก้วตา ได้บอกถิ่นว่า พรุ่งนี้ เราจะเข้าเมืองระยองแล้ว ข้าหวั่นใจเหลือเกินไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ถิ่นจึงตอบว่า แก้วตาจะวิตกไปใหญ่ แก้วตามีไอ้ถิ่นอยู่ทั้งคน แก้วตาจึงตอบว่า แก้วตาไม่อยากเห็นคนไทย ฆ่ากันเองเพราะ เออ ถิ่นจึงชี้ให้ดูสิ่งหนึ่ง แก้วตา โน่น เจ้าตากออกมาแล้ว มีผู้คนตามออกมามากมาย แก้วตาสงสัยจึงถามว่า นั่นหมายความว่าอย่างไร ในที่นั้น เจ้าตาก นายกล่ำ และหลวงพี่ชัย กำลังสนทนากันอยู่ เจ้าตากบอกว่า ข้ามีความสุขเหลือเกิน ที่ได้เห็นคนไทยรักกัน ทุกคนเข้าใจกัน เราจะมุ่งมั่นไปเมืองระยองเพื่อรวบรวมผู้คน แล้วกลับไปเอากรุงศรีอยุธยาของเราคืนมาให้จงได้ นายกล่ำจึงพูดขึ้นว่า คืนนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย พากันเข้าไปพักในบ้านบางปลาสร้อยก่อนเถิด รุ่งแจ้งเราค่อยเดินทางต่อไป อีกไม่ไกลนักหรอกท่าน ก็จะถึงเมืองระยอง ข้าได้ส่งม้าเร็วไปบอกเจ้าเมืองระยองแล้ว ขอให้จัดการต้อนรับกองทัพพญาตากให้สมพระเกียรติด้วย หลวงพิชัยตอบว่า ขอบใจนะ ท่านนายบ้าน นายกล่ำจึงกล่าวเชื้อเชิญให้ทุกคนเข้าไปในบ้านบางปลาสร้อย เพื่อที่จะพักผ่อนในค่ำวันนี้ ในที่นั้นชาวบ้านสองสามคน กำลังทำอะไรกันอย่างหนึ่ง ชาวบ้านคนหนึ่ง ได้ขู่ขึ้นว่า หยุดนะ อย่าต่อสู้นะไม่งั้นแกตาย ชาวบ้านคนหนึ่ง จึงร้องสำทับขึ้นว่า เฮ้ย อะไรกันวะอยู่ๆมาจับข้าปล่อย จะปล่อยข้าหรือไม่ปล่อย ข้าเป็นคนหาปลานะไม่มีอะไรหรอก นี่แกจะมาจับข้าไปทำไมข้าจะหาปลา ชาวบ้านคนหนึ่งจึงบอกว่า เอ็งบอกมานะว่า ไอ้พวกบ้านบางคล้าพวกปากน้ำโจ้โลมันหายไปไหนหมด ฟังกำลังเพลินๆก็เวลาหมดลงครับติดตามรับฟังได้ใน อี พี ต่อไป ซึ่งจะอยู่ใน YouTube Facebook และสื่อสารอื่นๆขอบคุณผู้ให้สัญญาณถ่ายทอดคือ YouTube Facebook และก็สัญญาณอื่นๆขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ติดตามรับฟังกันได้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สรนันทน์ รอเอกวัฒน์ผู้เล่าเรื่องตามรอยพญาตากไปกู้ชาติหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ